กรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคม ถ่ายโอนภารกิจการซ่อมบำรุงทางหลวงชนบท ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวน สี่สิบแปด สายทาง ในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมระยะทางทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้าสาม กิโลเมตร โครงการปรับปรุงผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต สายพรท หนึ่งขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บ้านไผ่โทน บ้านน้ำพุสูง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ขนาดกว้าง ห้าจุดห้า เมตร ยาว สามจุดเก้าเจ็ดห้า กิโลเมตร หนา ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร หรือมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร
ถนนสายพลทหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บ้านไผ่โทนถึงบ้านน้ำพุสูงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ความยาวถนนทั้งสาย สิบสอง กิโลเมตร เป็นถนนเชื่อมระหว่างตำบลไผ่โทนกับตำบลห้วยโลง ใช้ในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาด มีผู้รับประโยชน์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน และยังเป็นถนนที่เชื่อมต่ออบต.ย่ามหัวนาจังหวัดน่าน ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าว ข้าวโพด และกะหล่ำ ในปัจจุบันสภาพถนนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมจากการใช้งานตามกาลเวลา จึงมีความจำเป็นในการปรับปรุงถนนให้มีสภาพใช้งานที่สะดวก และปลอดภัยแก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทาง